นิทานคุณธรรมเรื่อง ก้านกล้วย ตอนก้านกล้วยพอเพียง เรื่องจรูนพรปรปักษ์ประไล มาทำความรู้จักตัวละครช้างกันค่ะ ตัวแรก ก้านกล้วย ชบาแก้ว แม่แสงดา มะโรง บักอึด เสริม มโนก และลูกว่า วันนี้อากาศดีจัง ก้านกล้วยกับชบาแก้วเลยชวนกันออกไปเล่นกันในทุ่งดอกไม้ ที่ทุ่งดอกไม้เต็มไปด้วยผีเสื้อที่บินไปมา เกาะดอกนั้นที เกาะดอกนี้ที อย่างสดใสร่าเริง มองแล้วก้านกล้วยก็ลองกระพือหู ทำเป็นปีกแบบผีเสื้อบ้าง คงจะดีนะ ถ้าเราบินได้เหมือนผีเสื้อ ชบาแก้วเห็นด้วย แล้วเธอก็กระพือหูแทนปีกบ้าง พลางเอ่ยปากชวน ไปก้านกล้วย เราบินตามพวกผีเสื้อไปทางนั้นกันเถอะ ก้านกล้วยกับชบาแก้วกระพือหู ทำตัวเบา รู้สึกเหมือนตัวเองบินได้จริงๆ ทั้งคู่ตามฝูงผีเสื้อไป จนกระทั่ง ผีเสื้อพามาที่อีกด้านของป่า ป่าด้านนี้เต็มไปด้วยผลไม้ป่าที่สุกเต็มต้นไปหมด ทั้งคู่ตาโตวาวอย่างดีใจ โอ้โห ชบาแก้ว นั่นลูกหว้าของโปรดฉันนี่ เต็มต้นไปหมดเลย จริงด้วยก้านกล้วย ฉันก็ชอบ น่ากินจังเลย ทั้งคู่เก็บลูกหว้ากินอย่างอร็ดอร่อย กินจนปากดำกันทั้งคู่ เมื่อกินจนอิ่มแล้ว ก้านกล้วยก็เก็บลูกหว้าลงวางบนใบกล้วย เอากลับไปกินต่อที่บ้านด้วย ชัยโย คราวนี้เราก็มีของกินอร่อยเป็นอาทิตย์แล้ว ก้านกล้วยเอาลูกหว้ากลับมาบ้าน แล้วซ่อนเอาไว้ไม่ยอมแบ่งให้ใคร จนกระทั่ง แม่แสงดามาเห็นจึงถามว่า ก้านกล้วยทำไมถึงเก็บลูกหว้ามาเยอะแยะแบบนี้ล่ะลูก ก้านกล้วยตอบหน้าซื่อ ผมชอบลูกหว้าครับ เลยเก็บมาเยอะเลย จะได้เอาไว้กินนานๆ แม่มองก้านกล้วยอย่างเอ็นดู แต่ก็อดที่จะสอนไม่ได้ ลูกจ๋า ของบางอย่างมีมากเกินไปก็ใช่ว่าจะดี เราต้องรู้จักความพอเพียงไม่โลภจ้า คำพูดของแม่ทำให้ก้านกล้วยคิดได้ ครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ ว่าแล้วก้านกล้วยก็ชวนมะโรงและเพื่อนๆมากินลูกหว้าที่เขาเก็บมา ทั้งหมดกินลูกหว้ากันอย่างอร็ดอร่อย จนปากดำกันไปหมด แล้วมะโรงก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่า เจ้าก้านกล้วยเอาลูกหว้าแสนอร่อยนี่มาจากไหนกันนะ จากนั้นมะโรงจึงชวนเพื่อนๆสะกดรอยตามก้านกล้วย ไปดูที่มาของลูกหว้าพวกนี้ในวันรุ่งขึ้น วันต่อมา ก้านกล้วยกับชบาแก้วชวนกันไปเก็บลูกหว้ากินอีก แต่คราวนี้ทั้งคู่กินแค่อิ่มแล้วก็กลับ ไม่เก็บมาบ้านมากมายเหมือนเมื่อวาน พอก้านกล้วยกับชบาแก้วกลับไปแล้ว มะโรงกับเพื่อนๆก็ออกมาจากที่ซ่อน ทั้งหมดมองต้นหว้าที่มีลูกสุกเต็มต้นอย่างดีใจ สุดยอด คราวนี้ฉันจะกินลูกหว้าให้หนำใจไปเลย ทั้งหมดไม่รีรอ รีบวิ่งไปเด็ดลูกหว้ากินกันอย่างเพลิดเพลิน มะโรงหันไปมองเพื่อนๆ แล้วก็อดขำไม่ได้ ที่ทั้งหมดล้วนปากดำ ทั้งๆที่ตัวเองก็ปากดำไม่ต่างจากเพื่อนๆเลย กินจนอิ่มแล้ว ทั้งหมดก็เก็บลูกหว้าต่อไปอีก จนในที่สุด ก็ไม่มีเหลือติดต้นเลย แม้แต่ลูกเดียว ทั้งหมดขนลูกหว้ากลับบ้านใครบ้านมัน และต่างก็คิดจะเก็บซ่อนไว้กินนานๆ โดยไม่แบ่งของอร่อยแบบนี้ให้ใครเด็ดขาด คืนนั้น มะโรงนอนข้างกองลูกหว้า แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกคันยุกยิก ยุกยิก ยุกยิก เขาใช้งวงเกา แล้วก็ยังไม่หาย กลับยิ่งคันมากขึ้น เขาจึงนอนเกายุกยิก ยุกยิก ยุกยิก แทบไม่ได้หลับเลยทั้งคืน ตื่นมาตอนเช้า มะโรงตาบวมเป่งเพราะอดนอน ซ้ำตามตัวยังเป็นรอยแดงๆเต็มไปหมด เพราะโดนมดแดงกัด ใครๆก็ชอบความหวานของลูกหว้า แม้แต่เจ้าพวกมดแดงเล็กๆ มันจึงมากินลูกหว้าที่มะโรงกองไว้ และกัดมะโรงที่นอนอยู่ข้างๆ เพื่อนๆของมะโรงก็เช่นกัน ล้วนเจอฤทธิ์เจ้ามดตัวน้อยตัวนิด กัดจนเป็นรอยแดงทั่วตัวกันไปหมด2 วันต่อมา ลูกหว้าก็เริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ที่เด็กๆกะว่าจะเก็บไว้กินนานๆ เอาเข้าจริงกลับกินได้นิดเดียว ส่วนที่เหลือต้องทิ้งไปจนหมด พวกลูกช้างได้แต่มองลูกหว้าด้วยความเสียดาย เราไม่น่าเก็บมาจนหมดแบบนี้เลย ถ้าเราปล่อยไว้บนต้นแล้วค่อยๆเก็บกินทีละนิด น่าจะได้กินได้อีกนานเลย เชื่อว่าบทเรียนคราวนี้ มะโรงและพวกลูกช้างคงจำกันไปอีกนานทีเดียว ส่วนเพื่อนๆก็คงเห็นแล้วว่า พวกที่ไม่รู้จักพอน่ะไม่น่ารักเลย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากเป็นเด็กน่ารัก ต้องรู้จักความพอเพียง และไม่โลภนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้จักต้นลูกหว้ามากขึ้น ฟังทางนี้ครับ ต้นหว้าเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่ผลของมันกลับเล็กนิดเดียว เวลาผลสุกจะเป็นสีม่วงแดง เพราะอย่างนี้ไง เวลาที่ก้านกล้วยและเพื่อนๆกินลูกหว้า ปากถึงได้ดำกันเห็นๆเลย นิทานเรื่องก้านกล้วย ตอนก้านกล้วยพอเพียงจบลงแล้วค่ะ แล้วกลับมาฟังนิทานดีๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ